สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้มาพบกับรถยอดนิยมอีกหนึ่งคันครับผม กับ Toyota Camry 2.0 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Minor Change นะครับ ปี 2018 นะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ ภายในสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ก่อนหน้าตัวใหม่นะครับ ปี 2018 นะครับ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 109,000 นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 745,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับยอดจัดไฟแนนซ์นะครับได้เต็มนะครับ พาดูรอบๆคันเป็นสภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมีรับประกันให้ด้วยนะครับ12 เดือนหรือ 25,000 กิโลเมตรนะครับ บอกเลยว่าเครื่อง 2.0 ก็ที่ลูกค้าหากันมาเยอะนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูช่วงฝาท้ายกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ช่องสัมภาระท้ายนะครับ มาดู ช่วงช่องเก็บยางอะไหล่นะครับ นี่นะครับ ก็อุปกรณ์ครบนะครับ พร้อมใช้นะครับ ครับดูตะเข็บด้านข้างนะครับ ชัดๆเลยนะครับ ก็เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ ก็ไม่ได้มี เฉี่ยวชนหรืออุบัติเหตุหนักอะไรนะครับ ก็ มั่นใจได้นะครับ ถ้าซื้อรถกับมาสเตอร์นะครับ โอเคดูด้านข้างนะครับ ถ้าสนใจรถตัวจริงนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ ที่มาสเตอร์สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นภายในสีน้ำตาลนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ช่วง 100,900 นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงหน้ากันครับ กระโปรงก็จะเป็นโช้คอัพนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น 2.0 นะครับ VVTiW นะครับ ตัวนี้ก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ มี หัวฉีดทั้งหมด 8 หัวนะครับ มีทำงานทั้งรอบเดินเบาและรอบอัตราเร่งนะครับ ครับ เพราะรถเป็นสภาพเดิมๆนะครับ บอกเลยครับนี่ครับรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ฝากระโปรงครับสติกเกอร์อะไรก็ครบเลยนะครับ โอเคเราไปดูภายในนิดหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นลายไม้ครับก็ตกเนี่ยจะเป็นออโต้ทั้ง4บานนะครับ แล้วก็มี Memory Seat นะครับ2ตำแหน่งนะครับ พวงมาลัยลายไม้นะครับ เป็น Push Start พวกนี้ก็จะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ BSM ก็จะอยู่ด้านกระจกมองข้างนะครับ เป็นเตือนรถมองมาจากด้านข้างนะครับ นะครับลายไม้นะครับ ภายในนี่บอกเลยว่าหรูและใหม่มากนะครับดูครับ โอเคครับ ถ้าสนใจคันนี้นะครับ ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รถจะจอดอยู่ที่มาสเตอร์สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ ราคาอยู่ที่ 745,000 บาทเท่านั้นนะครับ Toyota Camry 2.0G นะครับ ปี 2018 โฉม Minor Change นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ถุงนะครับ ภายในสีน้ำตาลนะครับ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็มีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นให้ 2.59 นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจจาก MS Boss นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ แล้วก็ตัวรถจะรับประกันที่ 12 เดือนหรือ 25,000 กิโลเมตรนะครับ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ช่วงสุดท้ายก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าสนใจก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปได้นะครับผม ขอบพระคุณครับ